Yo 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 hey everybody this is people you say yo และนี่คือเรื่องราวของเมนแรปโนหนึ่งผู้ปากไวที่สุดในวงการไอดอล
เป็นยังไงบ้างชุดงานแถลงข่าววันนี้
ชุดส่งผมผมส่งหน้าหน้าส่งปากปากมามส่งกี่นะ
พิตต้าพี
You can say Peter P
Yo Lego
Joe J J P J P J J J Show พีเตอร์พีเนี่ยก็คือว่าเขาเป็น feel ว่า The Rapper เขาอยากจะทำอะไรก็ทำเขาอยากจะพูดอะไรก็พูด
Hold on.
Oh yes Oh my god เจออะไรมันก็จะโพสโพสโพส Girls ลุคนี้เป็นยังไงบ้างคะคอมเมนต์มาหน่อยแล้ว เพราะว่ามันโพสต์มาแต่เด็กมันเห็นคนในทีวีมันก็เลยงึกงักตามอารยธรรมของคนที่เขาเป็นฮิปฮอปกันหรืออะไรกันอะไรอย่างเงี้ย มาทำอะไรคะมอม
ชีจะเป็นแม่ทัพชีจะเป็นจ่าฝูง
ก็ดีใจมากเราไม่คิดว่าเราจะได้เป็นฮิปฮอปบิสมันปิดตาหลับแล้วก็ขับตานอนเสมอเยโลออกซิเจนแล้วเริ่มต้นชีวิตตามที่พัฒนาศาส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 นาพรใช้ทุกทักษะและล่ะที่เกิดมา
แต่การสวมบทบาทเป็น People You Say Yo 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 คนนี้ก็ทำให้ปิงปองต้องผ่านเหตุการณ์ที่เรียกว่าหนักที่สุดในชีวิตนักแสดง
ท้อที่สุดแล้วในชีวิตอะเธอต้องเต้นเธอต้องเปียกเธอต้องต่อตัวเธอต้องคลานบนน้ำ
ถ้ามันอะไรก็ไม่รู้ว่าเต้นไปประมาณ 6-7 ชั่วโมง
ใช้คำว่าจิตหลุดได้เลยอะ
กูไม่เล่นแล้ว
เลิกประมาณ4 ทุ่มเที่ยงคืนอะไรก็โทรหาเพื่อนปิงปองหน่อยว่ามันเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย
มันก็ดีใจเนอะที่เราได้เสร็จกันแล้ววันนี้เนาะนั่งบนรถเปิดกระจกลงใช่ไหมแล้วใหม่พัชรีอ่ะมีอีเวนต์อยู่ฝั่งตรงข้ามซึ่งได้ยินเสียงอยู่อ่ะ one two three four เอา3 4 5ฉันมองฟ้าอยู่อย่างเงี้ยเพราะเหนื่อยมากคือหมดใจตาลอยไปเลยแหละ
และนี่คือเรื่องราวที่คุณอาจคิดว่าไม่ต้องรู้ก็ได้ แต่เชื่อเถอะถ้ารู้แล้วจะทำให้การปรากฏตัวในหนังเรื่องนี้ของเธอเต็มไปด้วยเรื่องไม่คาดคิด
อีหนังเรื่องนี้นะไม่ร้องก็เต้นไม่เต้นก็เหนื่อยไม่เหนื่อยก็หอบคือเล่นก็เองสนุกเองแล้วทราบเองว่ามันจะสนุกเลยอ่ะมันเลิศนะเธอ
ดีว่าราวี
มันมากมันมากจีวาราวี
10 ธันวาคมนี้ในโรงภาพยนตร์